นี่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพามา เปิดเผยความหมายของชุดสีฟ้าชุดนี้ที่ทำไมแอนชิลีเนี่ยถึงเลือกใส่ในวันที่จะเดินทางไปประกวด Miss Universe ค่ะคุณผู้ชม แต่หลายๆคนจำได้นะว่าแอนเนี่ยเคยใส่ชุดนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งจำได้ไหมเอ่ย วันที่เธอเดินทางไปสมัครประกวด Miss Universe Thailand นั่นเองค่ะชุดนี้นะคะสาวแอนก็เปิดใจกับสื่อมวลชนค่ะว่าเป็นชุดที่มีความหมายและมีความสำคัญกับเธอมากๆ เพราะเธอเนี่ยได้ใส่ไปประกวด Miss Universe Thailand แล้วสามารถ คว้ามงกุฎกลับมาได้ค่ะคุณผู้ชม ครั้งนี้ก็เลยถือเคล็ดเนอะ ก็เลยใส่ชุดนี้ไปประกวด Miss Universe ค่ะเดินทางไปประกวด และแอนก็บอกค่ะชุดนี้เนี่ยมันทำให้เธอรู้สึกมั่นใจทำให้รู้สึกว่าเธอมีพลัง เธอก็เลยตัดสินใจ ว่าเลือกชุดนี้แหละในการเดินทางและก็ไม่สนใจด้วยนะว่าใครจะมองว่าชุดนี้ใส่ซ้ำหรือเปล่า เพราะแอนบอกว่า จริงๆแล้วไม่ติดเลย ขอให้ชุดนี้มันมีความหมายต่อจิตใจ มันสร้างพลังได้ เธอก็โอเคแล้วค่ะ เราก็จะเห็น detail ของชุดนี้กันนะคะ ต้องบอกว่าเหมาะกับสรีระรูปร่างของแอนชิลีใส่แล้วมันทำให้คนที่ใส่อ่ะสวยดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ นี่ก็คือเป็นแบบสีฟ้าแล้วก็เว้าตรงช่วงคอลงมาสำหรับเราที่เป็นสาวที่ค่อนข้างรูปร่างใหญ่เนี่ยเรา get feel นะว่าเราจะต้องเปิดส่วนไหนทำยังไงให้ร่างกายเราดูดีค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า เรื่องสาวอวบเรื่องรูปร่างเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นอุปสรรคของแอนชิลีเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ งานนี้เนี่ยมงสามมาแน่ ใครที่อยากจะเชียร์เธอนะคะ เตรียมเลยอีกไม่กี่วัน เรามาลุ้นด้วยกันค่ะว่าแอนชิลีจะคว้ามงกุฎที่สามมาให้แฟนๆชาวไทยได้หรือเปล่านะคะนี่ค่ะภาพเห็นไหมพอเดินมาแล้วโอ้โหโดดเด่นจริงๆสำหรับชุดนี้และนี่นะคะก็อีกหนึ่งพลังใจสำคัญของแอนชิลีเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เดินทางมาส่ง เธอเดินทางไปที่อิสราเอลด้วย ต้องบอกว่าอบอุ่นและน่ารักมากๆ นอกจากชุดที่ส่งให้เธอเนี่ยได้มีพลังใจแล้วกำลังใจจากพ่อแม่กำลังใจจากแฟนๆก็ทำให้เธอมีพลังในการต่อสู้กับเพื่อนๆนางงาม ที่จะต้องไปประชันความสวยกันบนเวทีด้วย งานนี้นะคะก็ติดตามค่ะ วันที่ สิบสอง ธันวาคมจะประกวดแล้ว แต่ว่าตามเวลาในประเทศไทยคุณผู้ชมจะเป็นวันที่ สิบสาม ธันวาคมเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงค่ะ ไปลุ้นด้วยกันนะคะ ขอให้แอนสู้ๆ และทั้งหมดนี้ก็คือความหมายของชุดที่เรานำมาฝากนั่นเองนะคะ ว่าทำไมแอนถึงเลือกใส่ชุดนี้จ้า